สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะฮะผมอนัทวัฒน์ทางช่องดูดวงส่องฟ้าโชคชะตาราศีนะครับผมวันนี้ก็ชี้โชคกันเช่นเคยนะฮะชาวราศีกรกฎนะครับในวันที่สิบหกตุลาคมนะครับของท่านมาดูกันหน่อยนะฮะช่วงนี้อย่างที่ทราบดาวศุกร์ก็โคจรนะครับอยู่ในเรือนการเงินคุณด้วยนะครับหนึ่งจังหวะนะครับถือว่ายังมีเกณฑ์ด้านโชคลาภอยู่นะครับชาวราศีกรกฎนะครับแล้วก็ ดาวมีอะไรบ้างนะฮะแน่นอนก็คือดาวเจ้าเรือนการเงินแหละครับเราไปดูกันก่อนดาวเจ้าเรือนการเงินมาเจอกับดาวพุธด้วยนะฮะพุธก็ไปอยู่ในในระหว่างการเงินของตัวชะตาอันนี้ก็ถือว่าโชคได้เหมือนกันนะครับและประกอบกับว่าดาวศุกร์เนี่ย โทษทีนะฮะดาวศุกร์อยู่การเงินดาวราหูเป็นราภะต้องนำมานะฮะนำมาสักอย่างหนึ่งโชคลาภอย่างนี้เป็นต้นนะครับของชาวราศีกรกฎ นั้นมีโอกาสอยู่นะครับสังเกตกันว่าดาวการเงินอาทิตย์อาทิตย์อยู่บ้านพุธพุธก็มีอยู่ยังอยู่นะฮะ พุธยังอยู่ในบ้านนะครับมีดาวอาทิตย์และดาวจันทร์ ของตัวท่านนะฮะ ท่านก็จะเป็นแค่ดาวจันทร์ด้วยนะฮะ แล้วก็ไปอยู่เจอทั้งดาวเจ้าเรือนเกษตรและดาวจันทร์ก็ไปในระหว่างการเงินอีกด้วยนะอันนี้มุมนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน สำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ เลขถ้ามีดาวอะไรอยู่เจ้าเรือนการเงินใกล้ๆกันก็นี่แหละครับเห็นไหมฮะก็จะมีสอง หนึ่ง สอง สี่ใช่ไหมครับหรือหนึ่ง สี่ของเขาดาวเจ้าเรือนการเงินแล้วก็จะไปหกเลยดาวศุกร์ที่อยู่เรือนการเงินคุณ ถ้าเราตามดาวศุกร์ไปปุ๊บก็ไปตีโกนกันแน่นอนกับห้า เจ็ดแล้วก็ไม่ได้อยู่นะฮะถ้าถอดในระหว่างก็จะเป็นหกศูนย์ นะฮะหกศูนย์ของเขา อีกมุมหนึ่งแต่สังเกตนะห้ากับเจ็ดเนี่ยองศาสนิทกันนะครับยี่สิบหกนะฮะยี่สิบหกองศาเหมือนกันนะฮะห้า เจ็ดเป็นตีโกนก็ได้ห้า เจ็ด อ่าเจ็ด ห้า หกอย่างนี้ก็ได้หรือห้า เจ็ด หกอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับชาวราศีกรกฎ ของท่านนะครับชุดเลขดวงดาวหนึ่งชุดนะฮะ ตรงใจ หรือเปล่า <laughs> ด้วยนะครับ <laughs> เรียกว่าตรงใจไหมแต่ว่าแม่ มองรูปทรงเลยคือผมบอกเลยว่า คุณเกิดราศีกรกฎนะ แล้ววันนั้นน่ะวันหวยออกหรือเรียกว่า แจ้งผลวันศุกร์ก็อยู่แจ้งมานี่แจ้งวันศุกร์ศุกร์ไปอยู่การเงินด้วยไงอันนี้แหละแม่ก็เรียกว่าชี้ชัดเหมือนกันไม่ได้ออกแบบวันอะไร วันอังคารวัน วันพฤหัสวันเสาร์อย่างนี้ใช่ไหมฮะอันนี้ถือว่าชัดเจนเหมือนกันแต่ว่ามีอย่างเดียวจันทร์เนี้ย ดาวจันทร์ของตัวชะตาคือว่า เป็นราชาโชคจริงแต่ว่าจันทร์ดับหรือว่า อยู่ในข้างแรมอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ เป็นมุมอับแสงนิดหนึ่งนะครับในเรื่องอะไรยังไงนะฮะในจุดนั้นของท่านนั่นแหละครับผม นั่นเลขที่ผมมีวิเคราะห์ไปแล้วเนาะอ่ะเนี่ยดาวศุกร์ที่อยู่การเงินคุณใช่ไหมฮะแล้วก็มีดาวตีโกนกันอยู่ใช่ไหมครับนี่สองมุมนี้ชุดนี้ยังเรียกว่าไม่หนีกันนะครับแล้วก็ ดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวอาทิตย์นะครับก็จะเจอเจอสองเจอตัวชะตาด้วยแหละนะกับเงินเนี่ยนะฮะแล้วมีพุธด้วยเจ้าเรือนเกษตรใช่ไหมคุณจะได้ชุดอย่างนี้มาแล้วก็จะไปใช้ไปทางชุดนี้อีกชุดหนึ่งได้เหมือนกันนะฮะ จับเลขนะฮะสามตัวท้ายหรือสามตัวหน้าบางท่านเสี่ยงบางทีนึกเลขเนี้ยเอ้าได้ทั้งตัวท้ายและตัวหน้าด้วยก็โอเคนะฮะกับเรื่องการเสี่ยงโชคเหมือนกันนั่นแหละครับผมอ่ะก็เป็นคลิปสั้นๆและเป็นแนวทางเรื่องวิเคราะห์นะฮะขอท่านโชคดีนะครับแล้วก็อย่าลืมสมัครสมาชิกนะฮะปีหน้านะฮะจะเริ่มต้นแล้วนั่นแหละครับผมจะได้ไม่พลาดในเรื่องข่าวสารนะครับแล้วมีคลิปอะไรอย่างนี้เป็นต้นนั่นแหละครับผมขอท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ